เจ็บน้อยมาก
เจ็บน้อยกว่าฉีดโบอีกใช่ไหมครับ
ใช่โบเจ็บกว่า
วันนี้เราก็จะมารีวิวฟิลเลอร์บริเวณขมับ เป็นการฉีดเพื่อเติมให้ขมับที่ตอบดูเต็มขึ้น คนนี้จะฉีดชั้นลึกเพื่อเสริมบริเวณ ฐานตรงบริเวณกระดูกเหนือกระดูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือหลังฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์เติมเต็มขมับนะครับ จะเห็นว่าหน้าดูโทรมน้อยลง smooth ขึ้นนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้กะเอาให้มันเต็มนูน ให้มันดู feminine นะครับ เรายังรักษาความเป็น masculine ของเขา ก็คือลักษณะเหมือนผู้ชายนะครับ ก็คือมีมีร่องมีอะไรนิดหน่อย แต่ว่าดูเต็มดูโทรมน้อยลงนะครับ เป็นการดีไซน์สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ
อันนี้ก็จะดูละมุนดูดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมสังเกตว่าพวกคิ้วหางตามันจะดูเปิดขึ้นด้วย เจ็บน้อยมาก
เจ็บน้อยกว่าฉีดโบอีกใช่ไหมครับ
ใช่โบเจ็บกว่า